สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่อ่า นี่นะศาลเจ้าพ่อพญาแลนะฮะ นี่นะอยู่ตรงเต่านะเต่าใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปกราบไหว้เจ้าพ่อกันนะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมอ่า เป็นศาลเจ้าพ่อพญาแล นะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะเดินรอบๆนะฮะ นี่นะโอ้โห ใหญ่มากเลยนะ นี่นะเราก็อยู่ที่อ่า เป็นสระน้ำนะก็ ปล่อยปลาได้นะฮะ ให้อาหารปลาได้เหมือนกันนะ นี่นะครับจะเป็นสระน้ำใหญ่มากเลย ใหญ่ไปถึงข้างหลังนู่นเลยนะ ใหญ่มากนะ โอ้โห ไปเดี๋ยวเราจะไป กราบไหว้อ่า เจ้าพ่อพญาแลกันนะครับผม ไปกันเลยครับผม นี่นะครับบรรยากาศรอบๆก็เป็นแบบนี้นะฮะบรรยากาศรอบๆนะฮะ บรรยากาศรอบๆก็เป็นแบบนี้นะฮะ ก็ สวยงามดีนะ นี่นะนี่ก็เป็นอ่า เป็นศาลเจ้าพ่อนะครับที่เราจะเข้าไปกราบไหว้ข้างในนะ นี่นะก็มีช้างนะ นี่นะฮะ
ไม่เข้าไปอ่ะ ไม่เข้าไปเหรอ
ก็รู้สึกว่าเขาจะไม่ให้เข้าไปข้างในนะเพราะว่า มันยังไม่ถึง เวลานะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็โควิดก็รุนแรงนะฮะ เขาก็เลยไม่ให้เข้าไปกราบไหว้กันนะ
โอ้ระบายสีก็สวยมาก
นี่นะฮะ
เอาลงมาที่
อันนี้ก็เป็นมังกรนะอันนี้มังกรนะ
แม่ ไม่ขาเหรอ
นี่นะมังกรนะ
ใส่ถุงเท้าได้ไหม
นี่นะเป็นน้ำ เราก็ เดินไปหาน้ำ
แม่ลงมา
อย่าไปอย่าไป
อย่าไปด้วย
นี่นะปกติก็จะไม่ให้อาหารปลากันตรงนี้นะแต่ว่ามัน ช่วงโควิดนะเขาก็เลยไม่ขายอาหารปลากัน ถ้าให้ถ้าให้นี่ปลาจะขึ้นเต็มตรงนี้เลย ตอนนี้เราก็ได้มานั่งอยู่ในรถแล้วนะพอดี เขา บอกว่าช่วงโควิดนะฮะ เอ่อเข้าไปไหว้เจ้าพ่อไม่ได้นะก็ต้อง รอโอกาสหน้านะฮะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวจะกลับกันแล้วนะ
บาย
บาย ไปแล้ว
คุณแม่ แม่ แม่แบงค์มีกับยืมอ่ะ
ยืมอะไรอีกอ่ะ
ยืมชุดรถไฟอ่ะ
พอได้แล้ว